ก็ยินดีที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ transformation คณะเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ก็สวัสดีพี่น้องแล้วก็สมาชิกบ้าน MDKKU นะครับ ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทัศน์สงวนศักดิ์ครับ อยู่ภาควิชาจักษุนะครับ เป็นน้องอาจารย์โอฬารนะครับ ก็มาดูแลเรื่องที่คุ้นเคยครับ สื่อสาร Entertainment แล้วก็วิเทศสัมพันธ์ครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เรียนอาจารย์ พิเศษนะครับและอาจารย์ทุกท่านนะครับ รวมทั้งสวัสดีนะครับ บุคลากรทุกคนนะครับของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์โกสินทร์พิรสอนนะครับ ก็ได้รับมอบหมายนะครับให้มาดูแลโรงเรียนแพทย์แห่งนี้ของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าอีก 4 ปีข้างหน้านั้นนะครับ เราก็จะมีการพัฒนาสานต่อนะครับปณิธานของคณะแพทย์ของเราครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีท่านอาจารย์แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงแพรวกุตุชินนะคะจากสาขาวิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะคะก็ได้รับหน้าที่ให้มาดูแลปัจจัย 4 ของนักศึกษาแพทย์นะคะซึ่งถือว่าเป็นกล่องดวงใจของคณะของเราก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะขอบคุณค่ะ
ครับก็สวัสดีบุคลากรทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์พิเศษนะครับก็
อาจารย์ไม่ค่อยมาหรอก
ผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ณรงค์ฤทธิ์เกษมทรัพย์นะครับอยู่ ภาควิชาอายุรศาสตร์นะครับได้รับมอบหมายให้มาเป็นผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศนะครับก็จะมาดูแลศูนย์ความเป็นเลิศแล้วก็ของ SMC นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีท่านอาจารย์พิเศษครับก็คณาจารย์ก็บุคลากรทุกท่านนะครับ กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์องอาจสมอินทร์นะครับก็จากสาขาวิชาศัลยศาสตร์นะครับก็รับผิดชอบมาช่วยเรื่องที่เป็นรองคณบดีฝ่ายบริหารนะครับดูเรื่องอะไรบ้างครับดูเรื่องคลังนะครับเรื่องพัสดุแล้วก็งานนิติธรรมแล้วก็งานสารบรรณนะครับก็ตั้งใจที่จะทำหน้าที่เต็มความสามารถครับเพื่อพวกเราทุกคนครับ
ครับสวัสดีอาจารย์พิเศษและอาจารย์ทุกท่านแล้วก็พี่น้องชาว MDKKU ทั้งที่นี่และทางบ้านนะครับ ก็ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ Sukvitee ศิลารัตน์นะครับ อยู่ภาควิชาวิสัญญี ก็มารับ โอกาสให้ได้ดู part ของกายภาพและสิ่งแวดล้อมนะครับ ดู Facility Management ของคณะ ก็ มีอะไรก็ฝากนะครับ ก็ทำงานร่วมกับอาจารย์องอาจด้วยกันครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับกราบเรียนท่านอาจารย์พิเศษนะครับและอาจารย์ทุกท่านแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับผมรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ภาธร พิรมชัยนะครับก็ได้รับเกียรติให้มารับตำแหน่งช่วยทางด้านแผนงานนะครับ